สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวเอาความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับวิธีการเพิ่มรีโมทนะครับ เผื่อใครอยากทำเพิ่มอ่า ให้มันมีสองอันนะพูดง่ายๆนะครับรถหนึ่งคันนะครับจะเพิ่มได้ทั้งหมดสี่อันเดี๋ยววันนี้ จะบอกวิธีการเพิ่มให้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ช่างพลบางวันนะครับนี่ จัดการให้นะครับ
อ่า
ขั้นตอนแรกก็คือ
อ่า
ถอดนะครับ
ถอดน็อตสองตัว ตรงนี้
ใช่
อันนี้เป็นสกูปปี้
อ่าโอเค
สกูปปี้ไอ
ถอดเลยนะ
อ่าถอดนี่เลย
วิธีถอดง่ายๆนะครับนี่ มันก็แล้วแต่เทคนิคเนาะ
ไขควงแบนนะอันนี้
ช่างพลเนาะ
ครับ แล้วก็
คือขันตรงนี้ก็ได้ขัน
ใช่
งัดตรงตรงรูน็อตก็ได้นะครับโอเคอ่ะจัดไป
ครับ ใช่ อ่า ดึงออกมา
แต่รีโมทต้องซื้อมาไว้ก่อนนะ
ครับ
รหัสรีโมทก็ สามห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เค ห้าเก้า ที ศูนย์ ศูนย์ ประมาณนี้
ครับ
แต่ของมันเลยมัน เค สอง เจ หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่
แต่มันใช้กับ เค ห้าเก้า ได้นะครับ เผื่อใครอยากทำอยากซื้อมาเพิ่มก็ลองทำดูนะครับ แกะกล่องแบตเตอรี่ออกมานะครับ แล้วก็หาปลั๊กสีแดงที่มันมีเส้นเดียวนะครับแบบนี้
อ่า
แล้วก็ถอดออกมาเลย ตอนนี้ เราใช้เครื่องมือพิเศษเนาะข้างบน
ครับเครื่องมือพิเศษ
ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษทำยังไงข้างบน
ถ้ามีเครื่องมือพิเศษก็สายไฟเส้นเดียวเลย
อ่าทำยังไง
สายไฟเส้นเดียวจิ้มเข้าตรงนี้
อ่าเห็นไหมมี
เนี่ย
มีปลั๊กอยู่ในในรูนี่ครับมีอยู่ข้างเดียวเสียบเข้าไปเลย
ครับ ครับ จิ้มเข้านี้เลย
อ่า
แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ไปใส่ขั้วบวก
โอเค
ก็เป็นสายไฟอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
แต่นี้ผมมีแต่นี้คือเครื่องมือพิเศษเนาะ
อ่า ใช่ อันนี้ก็เสียบไปเลยครับ
เสียบเข้าไปเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้ไปใส่ขั้วบวก
อ่าโอเคนะครับต่อครับก็เหมือนกับสายไฟนั่นแหละเนาะช่างพล
อืม ครับใช่
อ่านี่รีโมทใหม่
แล้วก็ รีโมทใหม่
รีโมทใหม่ต้องกด ก่อนไหม
เป็นเป็นเป็นสีแดง
อ่าเดี๋ยวลองให้ช่างพลกดให้ดูนะครับ
ครับ รีโมทใหม่กดเป็นสีอ่ามันเป็นสีเขียวอยู่
ปุ่มล่าง กดปุ่มล่างเนาะ
กดแช่ไว้ให้มันเป็นสีแดง
อ่าโอเค
รีโมทใหม่
อ่า
อ่า
ปุ่มล่างนะครับ ถ้าใครเป็นแดงอยู่แล้วก็ไม่ต้องกด
ใช่
ถ้าใครเป็นเขียวให้กดค้างยังเป็นแดงอ่า
ครับ ส่วนรีโมทติดรถก็ยังเป็นเขียวอยู่
อ่าใช้เป็นสีเขียวอยู่นะอ่าโอเคแล้วทำไงต่อช่างพล
อ่า แล้วเราก็มาถือไว้อย่างเงี้ย
ถือไว้นะสองอัน
แล้วเราก็มากดตรงนี้
กดที่สตาร์ทหนึ่งครั้ง
ครับให้ลูกกุญแจมันขึ้น
ปั๊บอ่าพอขึ้น
แล้วเรามากดตัวนี้ให้มันเป็นแดง
ตัวเก่านะ
ตัวเก่าให้แดง
อ่า
ตัวใหม่เป็นสีเขียว
โอเค
แล้วก็มาหมุน ออน อย่างเงี้ย
อ๋อเปิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on
ครับผม
แล้วก็ปิดนะ
แล้วก็ปิด
โอเคอ่าแล้วทำไงต่อช่างพล
อันนี้ก็เสร็จละแค่นี้
เดี๋ยวรอ
ครับแล้วก็มาดึงสายนี้ออกเลย
สายที่เราต่อไว้
ครับขั้วบวกเนี่ย ดึงออกเลย
อ่า
อ่า เนี่ย
เสร็จแล้วนะ
ถ้าเสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวลองใช้ดู
อ่าลองใช้ดูอันนี้อันนี้อันอันใหม่นะ
อ่าไม่เอาเลย
ที่ทำสำรอง อ่าเรามากดก่อน อ่ากดนี้เลยแช่ไว้ อ่า
อ๋อต้องกดปุ่มบนแช่ก่อนใช่ไหม
ไม่ อันบนเขาปิดมาเป็นแดงไง
อ๋อปิดแดงมันไม่มีเสียง
ใช่ มันไม่มีเสียง เราก็มากดให้มันเป็นเขียวแหละ อ่า อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ อ่ะโอเค
อ่า สัญญาการขโมยล็อกไปดิ
อ่า
อ่า อันนี้ก็
เดี๋ยวลองใช้สลับกันด้วยข้างบน
อ่า อันนี้ปิดอันนี้ก่อน ใช้สลับมา มาใช้นี้ อันนี้ก็เปิด เป็นเขียว อ่า นี้
โอเคเดี๋ยวลองใช้พร้อมกันสองอันได้ช่างบน
อ่า ฮะ เอาใช้พร้อมกันสองอันเลย
ลองดูลองเปิดดูใช้เปิดใช้สองอันได้ไหม
อ่า
โอเคอ่ะลองดู
อ่า อันนี้
อันนี้กดล็อกอ่า
อ่า อันนี้ก็ได้
อ่ะลอง
อันนี้ก็ได้
โอ้ได้นะ
ได้สองอันเลย
ก็สามารถใช้ได้สองสองอันเลย
ใช่ครับ
หรือว่าสลับกันใช้ก็ได้เนาะ
สลับกันใช่ สลับกันใช้ก็ได้ครับ
ก็ง่ายๆนะ โอเคครับใคร สนใจเพิ่มรีโมทนะครับให้มีสองอันก็ลองทำตามคลิปนี้ได้นะครับตัวนี้มันใช้กับรถรุ่นไหนได้บ้างพล
ตัวนี้
มีสกูปปี้
สกูปปี้
คลิกหนึ่งห้าศูนย์เนาะ
แล้วก็คลิกร้อยห้าสิบ แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์
พีเอ็กตัวนั้นต้องกดที่ตัวเตาแก๊สเนาะ
ลบ อ่า พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบ ตัวกดที่
ตัวเตาแก๊ส
ตัวเตาแก๊สหนึ่งที
อ่าแต่สกูปปี้กับคลิกใช้กับตัวตัวนี้
กดตัวนี้
โอเคนะครับก็ขอบคุณช่างพลด้วยนะครับขอบคุณครับผม ก็ใครสงสัยตัวไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ หรือว่าใครชอบนะครับ คลิปแบบนี้นะครับสไตล์แบบ สอนสอนหน่อยนะครับแนะนำกันแบบซ่อมรถอะไรพวกนี้ครับก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม